คุณกำลังฟังรายการ Bangkoknoi Book Review ครับ พบกับผมมาร์ทในตอนนี้นะครับนำหนังสือเรื่องปรัชญาเกรียน มารีวิวให้คุณผู้ฟังครับ สำหรับหนังสือเล่มนี้ครับผม ได้รับนะได้ซื้อมาจากร้าน Book Mobi นะครับที่ หอศิลป์ชั้นสี่นะครับ วันนั้นก็เข้าไปหนังสือเล่มนี้เตะตานะครับที่จริงก็อยากจะซื้อมานานแล้วนะครับ ก็ได้โอกาสนะเพราะช่วงนี้รู้สึกว่าห่างหายจากการทำพอดแคสต์ไปนานนะครับน่าจะเริ่มต้นด้วยหนังสือเล่มบางๆนะครับ อันที่จริงช่วงนี้เนี่ยก็จะได้ รู้จักความเคลื่อนไหวของผู้เขียนนะครับที่จริงจะว่าผู้เขียนหรือเปล่านะครับเป็นเป็นผู้ให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็ผู้เขียนเรียบเรียงเนี่ยน่าจะเป็นคุณธิติมีแต้มนะครับไปสัมภาษณ์คุณสมบัติบุญงามอนงค์นะครับหรือว่าคุณหนูริ่งนะครับ ในมาในเล่มนี้ก็จะเป็นการเรียบเรียงบทสัมภาษณ์ในช่วงต่างๆของ คุณสมบัติมาอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ เล่มเล่มนี้เนี่ย พิมพ์ขึ้นมาแล้วก็เผยแพร่ในปีพ.ศ. สองห้าหกหนึ่งนะครับเดือนพฤษภาช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงของการ เลือกตั้งนะครับ ช่วงล่าสุดในสมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ก็เลยจะมีความเคลื่อนไหวในเรื่องการเลือกตั้งนะครับซึ่งคุณสมบัติก็ ตั้งพรรคเกรียนนะฮะขึ้นมาแล้วภายหลังเนี่ยกกต.ก็บอกว่าใช้ชื่อพรรคนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นพรรคเกียนบ้างแล้วก็ นะเอ๊ะแล้วก็หลุดออกจากการ ลงชิงสสนะครับสมาชิกผู้แทนราษฎรนะอันนี้เป็นช่วงเรื่องเรื่องบริบทของการเขียนหนังสือเล่มนี้นะครับผมก็เลยคิดว่ามันเป็นหนังสือที่ประกอบมากับ ช่วงของการเลือกตั้งแล้วก็เป็นช่วงของการสื่อความคิดว่าพรรคเกรียนนะฮะคืออะไรนะ แล้วมัน ก็สื่อถึงตัวตนนะครับประวัติความคิดแล้วก็การเคลื่อนไหวทั้งทางสังคมและการเมืองของคุณสมบัติบุญงามอนงค์นะครับ คุณสมบัติเนี่ย ผมก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวนะจาก Facebook นะครับในช่วงที่ช่วง เหตุบ้านการเมืองที่ผ่านมานะครับแล้วก็ในเร็วๆนี้ผมก็เข้าไปท่องยุทธจักร Twitter เพิ่มเติมนะครับ ไปติดตามคุณสมบัตินะครับในใน Twitter ที่ Account หนูริ่งนะครับ ก็เลยจะเห็นหน้าของแกบ่อยนะฮะแทบจะทุกวันเลยก็จะมีเรื่องโพสต์นะครับ เดิมทีเนี่ยเข้าร้านหนังสือก็จะที่ Book Mobi เนาะจะเห็นหนังสือเล่มนี้อยู่แต่ว่ามันก็มันก็ไม่ค่อยได้เตะตาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าด้วยช่วงนี้ Airtime ของคุณหนูลิงนี่คุณสมบัตินี่ผ่านตามาเยอะหน่อยนะครับก็เลยเอ๊ะลองไปซื้อหนังสือมาดูซินะครับว่าเอ๊ะคุณสมบัติเนี่ยมีความคิดอย่างไรนะครับกับการเคลื่อนไหวทางสังคมและการเมืองนะครับและในยุทธจักร Facebook และ Twitter นะครับ หนังสือปรัชญาเกรียนนี้นะครับก็ พูดถึงประเด็นหลักๆอยู่ ในสักสี่ช่วงด้วยกันนะครับก็คือช่วงของการเติบโตนะเด็กชายสมบัตินะครับมาจนถึงช่วง ที่สนใจเริ่มสนใจสังคมนะครับ อันนี้มีบทที่ชื่อว่าก่อนเกรียนนะครับช่วงนี้เนี่ยจะเป็นอัตชีวะเป็นเป็นเรื่องการเล่าเรื่องตัวเองนะครับของคุณสมบัติให้กับผู้สัมภาษณ์ได้ได้ได้ฟังแล้วก็บันทึกไว้นะครับว่าเอ๊ะตอนเด็กนี่ คุณสมบัติเขาเป็นอย่างไรนะครับซึ่งอ่านไปแล้วเนี่ยมาเทียบกับเหตุบ้านการเมืองตอนนี้นะครับก็จะ รู้สึกว่าเอ๊ะคุณสมบัตินี่ก็มีชีวิตการเรียนที่ไม่ได้ต่างจากเราๆนะครับไม่ได้ต่างจากผมในบริบทการเรียนแบบแบบที่เราก็รู้กันอยู่นะครับในการศึกษานะครับ มันก็มีปัญหาอยู่เนาะแต่ว่าคุณสมบัติก็ไม่ได้คิดว่า ก็มันก็มีปัญหาแหละนะครับจากจากระบบการศึกษาต่างๆนะครับแต่ว่าคุณสมบัติก็เรียนรู้จากเรื่องราวนอกห้องเรียนมากกว่านะครับแล้วก็ไปสู่การเป็นเด็กกิจกรรมนะครับแล้วก็ช่วงที่เป็นเด็กกิจกรรมเนี่ยก็ได้เจอกับโลกกว้างนะครับและ ไป ร่วม ถ้าช่วงนั้นมันจะต้องมีค่ายพัฒนา ค่ายอาสาอะไรแบบนี้ครับคุณสมบัติก็เข้าสู่ยุทธจักรของการพัฒนานะด้วยด้วยด้วย สิ่งแวดล้อม แบบวงการพัฒนานะครับก็เข้าสู่วงการพัฒนา เล่าชีวิตของตัวเองนะครับซึ่งก็น่าประทับใจในหลายตอนนะครับ โดยเฉพาะตอนที่คุณสมบัติเนี่ยได้ติดตามคณะละครมะขามป้อมนะไปแสดงละครในที่ต่างๆนะครับ นะได้ไปเห็น ดวงดาวท้องฟ้าที่มันมืดสนิทนะแล้วมันก็เป็นบรรยากาศที่ชวนให้กลับมาค้นหามาถามตัวเองลึกๆครับว่าต้องการอะไรนะชีวิตมันคืออะไรนะ นั่นก็เป็นช่วงของบทแรกนะครับแล้วก็นำมาสู่ช่วงบทที่สองนะครับที่คุณสมบัติก็ได้แบ่งปันนะว่า เอจากการเรียนนะฮะเข้ามาสู่วงการการพัฒนาสังคมเนี่ยได้อย่างไรนะครับ ช่วงนี้ก็น่าสนใจโดยที่เฉพาะผมเองก็อยู่ใน ทำงานด้านการ ส่งเสริมพัฒนาชุมชนอะไรแบบนี้ครับก็ได้ไปอ่านประสบการณ์รุ่นพี่นะฮะก็เป็น ช่วงที่ได้ เหมือนกับฟังได้ฟังรุ่นพี่เนาะ เล่าเรื่องล้อมวงอ่ะ เล่าชีวิตของตัวเองนะครับจากในหนังสือเล่มนี้นะครับมันมีกลิ่นอายของความเป็นพี่เป็นน้องความ คุ้นเคยนะครับความ ความอบอุ่นอยู่ บางอย่างนะครับเข้ามานะครับ แล้วก็ในช่วงของ บทถัดมาเนี่ยเป็นช่วงที่คุณสมบัติได้เล่าประสบการณ์ของช่วงการช่วงช่วงที่คสช.นะครับได้ รัฐทำรัฐประหารนะครับแล้วก็ เล่าว่าเอ๊ะช่วงรัฐประหารนี่มันเกิดอะไรขึ้นในช่วงนั้นนะครับที่คุณสมบัติตัดสินใจที่จะหนีนะครับตัดสินใจไม่ไปรายงานตัวนะครับที่คำสั่งของคสช.ที่เรียกคุณสมบัติให้ไปรายงานตัวคุณสมบัติก็ไม่ไปนะครับเลือกที่จะ หนีนะฮะ หนีการจับกลุ่มนะครับหนีไม่ไปรายงานตัวนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็คสช.ก็จับได้นะครับทหารก็เข้าไปนะฮะซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าตื่นเต้นนะครับถ้าเกิดเป็นบทนี้ก็เป็นบทแอคชั่นทีเดียวแหละครับในบทเกรียนเผด็จการนะครับ ซึ่งเราก็จะได้เห็นนะฮะมันมันเป็นบันทึกอีกอีกบทหนึ่งนะที่ผมอ่านเล่มนี้ก็จะคิดถึงหนังสืออีกเล่มหนึ่งของไอลอเช่นเดียวกันนะครับที่ เล่าถึงการ ถึง ถึง บันทึกนะครับในช่วงของการทำรัฐประหารแล้วก็จะมีบุคคลหลายคนเนี่ยถูกเรียกไปรายงานตัวแล้วก็ ถูกเข้าค่ายปรับทัศนคตินะครับ คุณสมบัติก็ช่วงนั้นช่วงช่วงที่คนอื่นๆเขาไปปรับทัศนคติกันเนี่ยคุณสมบัติก็หลบหนีอยู่นะครับแล้วก็ พอถูกจับได้เนี่ยก็ดูเหมือนกับค่ายจะเรียบร้อยไปแล้วนะครับคุณก็ได้ได้เห็น เหตุการณ์อะไรทำนองนี้นะครับซึ่งมันก็เปลี่ยนนะฮะเปลี่ยน วิธีการ เกี่ยวข้องกับสังคมและการเมืองในลำดับถัดมานะครับ เราก็จะ พอเห็นภาพว่าเอ๊ะทำไมคุณสมบัติถึงอยู่ใน Facebook อยู่ในโลก Twitter นะครับแล้วก็เคลื่อนไหว ทางการเมืองนะครับที่ไม่ได้ วิจารณ์แบบหนักๆนะครับแต่ว่ามันมีความกลิ่นอายของอารมณ์ขันนะครับกลิ่นอายของความสร้างสรรค์แล้วก็ความตลกนะ ความ ความมีสีสันความสร้างสรรค์อะไรแบบนี้ครับก็จะหาได้จาก Facebook Twitter นะครับของคุณสมบัตินะครับ บทนี้ก็ทำให้เห็นว่าอะไรคือแนวคิดเบื้องหลังอะไรคือความคิดเบื้องหลังของการเคลื่อนไหว แบบคุณสมบัตินะครับ ก็นำมาสู่ช่วงของบทสุดท้ายนะครับเป็นช่วงที่คุณสมบัติเล่าเรื่องของเอการการพัฒการทำงานด้านสังคมที่จะต้องเกี่ยวข้องกับ โครงสร้างการเมืองนะครับคุณสมบัติก็ติดตัดสินใจที่จะพัฒนาพรรคเกรียนนะครับซึ่งตอนที่พรรคเกรียนเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็ฮือฮานะครับแล้วก็ผมเองก็ ก็ได้เห็นความเคลื่อนไหวอยู่เช่นกันนะครับมันก็เป็นสีสันนะครับเวลามีข่าว <laughs> มีข่าวของพรรคเกรียนมาทำนู่นทำนี่นะครับมันเรียกสีสันและเรียกความเอ๊ะนะฮะว่าเอ๊ะทำไมต้องเป็นแบบนี้นะครับหรือว่าเอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้ไม่ได้นะครับ ภาพหน้าปกของหนังสือเล่มนี้ก็คือคอสตูมนะครับของคุณสมบัติที่ใส่หมวกโจรสลัดนะครับแล้วในบทนี้นี่ก็ทำให้เห็น ความคิดเบื้องหลังนะว่าอ๋อโจรสลัดเนี่ยมันมีพรรคแบบนี้ด้วยนะนะครับมีมันมีมันมี พรรคของต่างประเทศนะที่ทำพรรคคล้ายๆพรรคเกรียนนะครับเรียกว่าเป็น Pirate Party นะครับ ความคิดของ Pirate Party มันก็เป็นเมล็ดพันธุ์ การเคลื่อนไหวแบบพรรคเกรียนนะครับซึ่งเล่มนี้มันทำให้ ฉากหน้าที่เราเห็นภาพคุณสมบัติและผองเพื่อนแต่งชุดโจรสลัดเนี่ยเราได้รู้ว่าเบื้องหลังมันคืออะไรนะครับแล้วก็เป็นเบื้องหลังความคิดที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวในในในการมีส่วนร่วมทางการเมืองการมีส่วนร่วมภาคประชาชนนะครับ ผมคิดว่าครั้งต่อไปถ้ามีเลือกตั้งอีกเนี่ยครับก็จะ เฝ้าดูนะครับแล้วก็คอยเชียร์นะครับว่า อยากให้มีความเคลื่อนไหว ในสนามเลือกตั้งแบบพรรคเกรียนนะครับก็คอยดูครับว่าเขาจะเสนออย่างไรนะครับ สิ่งที่สำคัญในพรรคเกรียนที่ผมรู้สึกสะดุดใจแล้วก็รู้สึกอยากสนับสนุนนะครับก็คือว่าวิธีการมอง การมีส่วนร่วมทางการเมืองหรือว่าการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเนี่ย นอกจากการชิงตำแหน่ง การชิงเก้าอี้สสนะครับเพื่อที่จะได้มีอำนาจต่อรองแล้วก็ ไปมีส่วน ต่อรองเป็น เป็น ได้เก้าอี้สำคัญสำคัญมาเพื่อเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงประเทศเปลี่ยนแปลงวิธีการบริหารงานของรัฐบาลเนี่ยครับพรรคเกรียน หนังสือเล่มนี้ก็บอกว่ามันไม่ได้มีแต่วิธีนั้นเท่านั้นนะครับแล้วก็คุณสมบัติก็พูดถึงความเชื่อว่า เราน่าจะต้องเปลี่ยนแปลงวิถีการมีส่วนร่วมใหม่นะครับ การคิดในเชิงเหตุผลนะครับการถกเถียงเพื่อให้ได้มาซึ่งความคิดสร้างสรรค์ จากการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนที่มันไม่จำเป็นต้องรวมศูนย์ไม่จำเป็นต้อง รวมกันเพื่อให้มีพลังแล้วก็ต่อรองเพื่อให้ได้เก้าอี้แล้วก็จะได้ไปพูดในสภา ได้เวลามาสักห้านาทีสิบนาทีเท่านั้นนะครับแต่ว่าวัฒนธรรมการมีส่วนร่วมแบบที่พรรคเกรียนกำลังเสนอเนี่ย เราในฐานะประชาชนที่สนใจปัญหาที่อาจจะไม่ได้เป็นปัญหามหภาคนะไม่ได้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนะครับ เราอาจจะสนใจปัญหาที่มันกระทบต่อชีวิตประจำวันนะครับมันมีที่ทางที่จะถกเถียงหรือว่าคิดกับกลุ่มที่คิดแบบเดียวกับเราเนี่ยด้วยแพลตฟอร์มนะครับหรือว่าพื้นที่แลกเปลี่ยนทางความคิดเห็นเนี่ยแบบที่พรรคเกรียนนำเสนอนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้เงินเยอะนะครับไม่ต้องมี เท่าแก่พรรคอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่า วิธี อภิปรายวิธีถกเถียงวิธีสร้างการมีส่วนร่วมแล้วก็ระดมความคิดสร้างสรรค์ระดมนวัตกรรมแบบที่พรรคเกรียนนำเสนอเนี่ย เป็นวิธีที่น่าสนใจแล้วก็ ความคิดใหม่ๆไอเดียจากวงคุยแบบของชาวเนิร์ดนะที่สนใจเรื่องนั้นจริงๆนะครับ มันก็อาจจะถูกยกหยิบ ไปเป็น ข้อเสนอเชิงนโยบายของพรรคใหญ่ๆต่อไปนะครับซึ่งอันนี้เป็นเป็นแนวคิดเป็นวิธีการเคลื่อนทางการเมืองที่น่าสนใจมากนะครับโดยใช้ วิธีการแบบพรรคเกรียนนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะตอนนี้มันยังไปไม่ได้นะฮะแต่ว่าสมัยหน้าน่าสนใจนะครับและถ้ามีโอกาสก็อยากจะเข้าร่วมอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับปัญหาปากท้อง มหภาค อาจจะมีการเมืองใหญ่ๆพรรคการเมืองใหญ่ๆที่สนใจอยู่แล้วแต่ว่า ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นในพรรคเกรียนในถกเถียงกันเรื่องปัญหาสุนัขจรจัดนะจะ แก้ไขอย่างไรดีนะครับมันมีคนที่คิดเรื่องนี้อยู่นะอย่างคิดอย่างแบบหมกมุ่นนะมันก็มีข้อเสนอที่ เป็นข้อเสนอไว้นะครับ ข้อเสนอเรื่องปัญหาน้ำท่วมในซอยนะฮะปัญหาการ อะไรล่ะเล็กๆน้อยๆการแยกขยะจะทำอย่างไรนะครับปัญหาของสายไฟลงดินนะเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับที่เรา พอหรือว่าระบบ รถสาธารณะที่มันราคาถูกแต่ไม่จำเป็นต้องเป็น รถไฟฟ้าเท่านั้นนะเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับพวกปัญหาเหล่านี้ เราสามารถถกเถียงกันได้ในแพลตฟอร์มแบบที่พรรคเกรียนนำเสนอนะครับและถ้าพรรคการเมืองขนาดใหญ่อยากจะ adopt ไปนะฮะก็ ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ บันทึกไว้นะครับในหนังสือเล่มนี้แต่นั้นนั้นว่าพอมาอ่านในช่วงนี้นะครับก็เราก็จะพบว่าเรื่องราวที่คุณสมบัติให้ สัมภาษณ์ไว้เนี่ยครับมันก็เคลื่อนมานะครับจนแม้กระทั่งตอนนี้มันผ่านไปแค่สองปีนะแต่เรารู้สึกว่า เรื่องบางอย่างที่คุณสมบัติพูดในช่วงนั้นนะครับอย่างเช่น อย่างเช่น การพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับในช่วงที่คุณสมบัติสัมภาษณ์นี่ มันก็ยังเป็นเรื่องอ่อนไหวนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับเป็นเรื่องที่พูดพอจะพูดกันได้มากขึ้นนะครับพอจะนำเสนอกันในที่สาธารณะมากขึ้นนะครับหรือว่า ความคิดเรื่องการศึกษานะครับการใช้ความรุนแรงในโรงเรียนนะครับ ปัญหาที่แบบว่าครูสอนอะไรไม่รู้เรื่องแล้วก็ คุณสมบัติก็เลือกที่จะไม่เรียนแบบนั้นแต่ไปเรียนวิธีอื่นแทนนะครับตอนนี้เราก็จะมีกลุ่มของนักเรียนเลวที่พยายามที่จะเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงหลักสูตรเปลี่ยนแปลงวิธีการสอนณที่ที่มันเป็นปัญหาเลยในตอนนี้นะครับซึ่ง เราก็จะเห็นว่า จากหนังสือเล่มนี้นะฮะสังคมเปลี่ยนแปลงไปเร็วเหลือเกินนะครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้นะไปอ่านดูได้นะครับเป็นหนังสือที่อ่านสนุกนะครับแล้วก็จะได้รู้จัก วิธีคิดนะทั้งคุณสมบัติแล้วก็กลุ่มที่ทำงานด้วยกับ กลุ่มคนสมบัติได้มากขึ้นนะครับในหนังสือเรื่องปรัชญาเกรียนนะครับหน้าปกเป็นรูปของ คุณหนูริ่งนะครับในหมวกโจรสลัดนะครับปกดำ หนังตัวหนังสือสีขาวนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นคำโปรยต่างๆนะครับมี keyword เช่นนวัตกรรมนะ พรรคการเมืองนะครับ เป็นเรื่องส้นตีนต่างๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องของ ปกหลังนะครับไปดูกันได้ราคาหนังสือไม่แพงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับก็ลองหาดูตอนนี้น่าจะยังมีอยู่นะครับยังไม่น่าจะยังมีอยู่นะครับ เอาละครับนี่เป็น รายการ Bangkoknoi Book Review นะครับ ดีใจที่ได้กลับมาอีกนะครับหลังจากที่จะไม่ได้จัดที่ไม่ได้จัดกันนานหลายเดือนทีเดียวนะครับเพราะว่าช่วงนี้มีประเด็นเรื่องการย้ายบ้านนะครับตอนนี้ก็ย้ายเสร็จแล้วนะครับดูทุกชีวิตดูจะลงตัวดี ได้กลับมาจับหนังสืออ่านหนังสือมากขึ้นก็หวังว่า จะมีรายการผลิตมาให้คุณผู้ฟังได้ฟัง อย่างสม่ำเสมอนะครับ สำหรับรายการวันนี้ผมมาร์ทลาไปก่อนครับพบกันใหม่ตอนหน้ากับ Bangkoknoi Book Review ติดตามเราได้ในหลายช่องทางนะครับ อขอบคุณที่รับฟังครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ